สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับปั๊ม Lanna Sword นะครับ ก็ นานๆจะทำออกมาทีนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงลูกด้วยพอดีลูกเพิ่งคลอดนะ ก็วันนี้ก็ มีของดีมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนไปชมก็ เอามาดูผลงานกันก่อนว่าผมทำอะไรนะ ก็ผมก็มีบูรณะหวายนะนี่บูรณะ ก็มีบูรณะดาบนี่อันนี้นะอันนี้บูรณะอันนี้ดาบส่วนตัวเพิ่งได้มาเดี๋ยวทำคลิปโชว์ นะของดี นะ บูรณะหวายประกอบดาบนะครับนี่ อันนี้ลูกค้าก็ส่งมาประกอบนะอันนี้เหลือแค่ขัดเงาแล้วก็ส่งนะอันนี้ นี่ ส่งมาประกอบด้าม ก็มี fitting เนาะมี fitting ขายด้วยนะ fitting งาน ดาบลาวเวียงนะนี่จะเป็น fitting นี่บางเฉียบเลยไม่หนักนะน้ำหนักเบานะ นี่ข้างในนี่คือรูจัดการมาเรียบร้อยเลยเรียบเนียนประกอบง่ายใครจะซื้อประกอบเองหรือให้ผมประกอบให้ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ งานผมก็จะมีงานลงรักด้วยนะงานลงรักงานรับประกอบดาบโบราณนะดาบที่ ใกล้เคียงดาบโบราณแล้วกันประกอบตามแบบอย่างดาบโบราณนะครับ ใช้งานได้จริงนะถ้าเขาลบกันอยู่โดยใช้ดาบก็เอาไปลบกับเขาได้อยู่นะแต่ เขาไม่ใช้ดาบกันแล้วเดี๋ยวนี้นะแต่เอาไปฟันคนก็ไม่ดีนะ ฟันต้นกล้วยพอได้นะโอเคนะถ้าใครจะเอาไปนี่นะ ก็ สำหรับคนที่ต้องการดาบเนาะแต่บางคนเขาไม่โอเคกับดาบโบราณนะ คือเขาต้องการดาบใหม่นะ คือบางคนเขากลัว เขากลัวพวกที่ว่าเอ้ยเจ้าของดาบเก่าอะไรตามไปดาบใหม่ไม่มีผีนะชัวร์ 100% นะ ก็บางเล่มทำจากแหนบรถยนต์นะก็คงไม่ใช่รถที่ไปชนมาหรอกนะ ผีคงไม่ตามแหนบมานะ ก็หลักๆก็คือดาบใหม่นะก็มั่นใจเรื่องลี้ลับไม่ตามไปนะแต่บางทีดาบโบราณ บางคนเขาเจอนะแต่ผมไม่เคยเจอนะ ผมไม่เคยเจอแล้วกันนะ ผมมีแต่คนใกล้เคียงคนใกล้ชิด รู้สึกว่าเจอหรืออะไรยังไงนี่แหละแต่ผมโดยส่วนตัวแล้วไม่เจอนะก็ แต่สำหรับบางคนเขาเซนซิทีฟเรื่องแบบนี้ก็ใครอยากได้ดาบใหม่ก็ทักกันเข้ามานะ ตามใจลูกค้าลูกค้าอยากได้แบบไหนมาคุยกันนะครับ โอเคนะ ผมก็มีช่องเนี่ยช่อง YouTube เนี่ย Lanna Sword แล้วก็ Facebook ก็ Lanna Sword เช่นกันนะ Lanna Sword รับซื้อดาบสะสมอะไรเนี่ยรับซื้อขายดาบนะ แล้วก็ มีเบอร์อยู่ข้างล่างเนี่ยใครอยากติดต่อก็โทรเข้ามานะที่เบอร์นะ โอเคสำหรับวันนี้มีอะไรมาชมมาชมกันหน่อยนะก็ เอาผลงานนะ ดาบเล่มนี้ค่อนข้างเป็นของหายากนะ โอเคนี่ทีนี้นะครับดูใกล้ๆนะ ดาบนี้จะเป็นดาบ ภาคกลางนะ อันนี้ ใช้ fitting ด้ามแบบ ดุนลายนะดุนลายคอเนี่ยจะทำเป็นแบบงานทางใต้นะทางใต้เขาจะเป็นแบบนี้แต่ถ้า ทางภาคกลางที่เห็นส่วนใหญ่แล้วกันนะจะเป็นอีกแบบหนึ่งไอ้ตรงนี้นะ ตรงนี้ผมก็จำชื่อไม่ได้ลืมนะ อันนี้ก็ โอเคนะ ก็ ดาบเล่มนี้มีชื่อเรียกใบว่า ดาบหน้าตะไกรนะ ฝักเนี่ย ลงรักชาติแดงนะครับทำไปฝักให้กลมนะโอเคนะ ดาบหน้าตะไกรคืออะไรนะ หน้าตะไกรก็คือหน้าลูกไก่นี่แหละนะ ไม่ใช่ว่าหน้าลูกไก่นี่เพี้ยนมาจากคำว่าหน้าตะไกรนะ หน้าลูกไก่เนี่ย มันเป็นคำที่เขาใช้เรียกใบดาบโดยลักษณะที่ ดูคล้ายกับหน้าลูกไก่นะ โดยมาจาก ไอ้บทประพันธ์น่ะ ศอกกำมาหน้าลูกไก่ดาบฟ้าฟื้นนั่นแหละดาบฟ้าฟื้นที่เรื่องอะไรนะ เรื่องไอ้ขุนช้างขุนแผนนะ ดาบฟ้าฟื้นศอกกำมาหน้าลูกไก่ก็คือนี่แหละ แต่โดย หลักแล้วโดยมาตรฐานที่เขาใช้เรียกกันจากทางหลวงเขาเรียกว่าหน้าตะไกรนะ ข้อมูลนี้ถามมาจากไหน ก็ต้องบอกที่มาที่ไปก่อนว่า ทำไมผมถึงสนใจที่จะถามข้อมูลเล่มนี้ก็คือว่า ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าดาบเนี่ยมันเป็นดาบที่ยังไง มาจากยุคไหนที่ชัดเจนนะก็คือว่าได้ยินมาสองทางก็คือ บางคนบอกว่ามาจากสมัยร.6 บางคนบอกว่ามาสมัยร.3 เพราะฉะนั้น พอมีข้อมูลที่ไม่ชัดเจนผมไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในจุดที่จะสืบหาข้อมูลเชิงลึกได้ โอเคผมอาศัยว่าเอ้ยดาบผ่านมือจากการได้ประกอบลูกค้าส่งมาประกอบอะไรแบบนี้ ก็ แหล่งข้อมูลที่ ผม ไปสอบถามท่านประจำก็คือว่าถ้าได้ดาบภาคกลางนะก็คือ ท่านอาจารย์ปริญญาสัญญาเดชนะโอเคหลังจากไปได้ข้อมูลจากท่านผมก็ ถือโอกาสเอามาเผยแพร่บางส่วนนะใครอยากได้ข้อมูลเชิงลึกก็ รบกวนต้องติดต่อสอบถามกับอาจารย์โดยตรงแล้วกันอาจารย์ท่านถ้าท่านว่างท่านก็ตอบหมดแหละ โอเคนะก็จากข้อมูลพบว่า ดาบประเภทนี้เนี่ย มันมีมาตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีละปลายกรุงศรีแล้วก็ คาบเกี่ยวมาจนถึง ชุดสุดท้ายที่ท่านบอกว่ามีการผลิตนะมีการจดบันทึกอะไรเนี่ย ก็ช่วงรัชกาลที่5โดยดาบประเภทนี้ยุคแรกเนี่ยสันจะหนาสันจะหนาก็คือว่าน่าจะ อิทธิพลก็มาจากดาบโบราณดาบโบราณที่เรามีกันอยู่นี่แหละดาบโบราณที่เราใช้กันอยู่ดาบไทยๆเราเนี่ยสันจะหนา โดยสันที่หนาเนี่ยอาจจะเพิ่มสมดุลในการใช้งานหรือยังไงนี่แหละแต่ว่า พอยุคหลังๆมาสันจะบางนะ สันจะบางก็คือว่าท่านได้อธิบายว่าชุดสุดท้ายเนี่ย น่าจะผลิตช่วงร.5นี่แหละหรือบางคนที่เข้าใจว่าร.6ก็น่าจะเป็นดาบที่มันมา มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวกันนะร.5ร.6ท่านครองราชย์ต่อกันไงอันนี้ผมก็ไม่ คงไม่เจาะลึกถึงขนาดนั้นว่าปีไหนนะมันไม่ชัดเจนแต่ท่านอาจารย์ปริญญาท่านมีข้อมูล ก็ขออนุญาตเอาข้อมูลที่ความรู้ที่ท่านให้มาคร่าวๆมาอธิบายกันแล้วกันว่าถ้าใครเจอดาบประเภทนี้ ก็สันนิษฐานได้ว่ามาจากสมัยต้นกรุงละ สมัยต้นกรุงละแล้วก็ มีการทำที่ไม่ค่อยมากท่านเหมือนกับว่า ท่านอาจารย์ท่านบอกว่าเหมือนกับเขาจะตั้งเป็นกรมกองนะ แต่ว่ามันมีบางส่วนที่หลุดออกมานะ หลุดออกมาด้วยวิธีใดเราไม่ก้าวล่วงเขาแล้วกันเนาะ มันออกมาจากคลังได้ยังไงอันนี้ไม่รู้นะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ในอดีตแล้วแต่มันอยู่ในท้องตลาดบางส่วนนะอยู่ในภาคเอกชนอย่างเราเนี่ย บางท่านก็ไปเจอตลาดนัดนะ ทำไมถึงเป็นตลาดนัดก็คือว่าพวกพ่อค้าของเก่าไปเจอตามบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ลักษณะดาบเนี่ยก็จะเป็นประเภทนี้แหละลักษณะคล้ายๆกันความยาวจะอยู่ราวๆ20 22นะ22 23นิ้วนี่แหละจะเท่ากันหมดเลยลักษณะร่องจะเป็นสันเนี่ยจะบางนะ จะบางประมาณ6มิล6มิลแต่มันจะมีล็อตสุดท้ายที่ว่า สันเนี่ยจะบางกว่าตรงบาเบนนี้ผมเคยประกอบเล่มหนึ่งนะสันจะบางแต่ตรงเนี้ยมันจะอวบขึ้นมาหน่อยแต่ก็ไม่ต่างกันมากก็คือตรงนี้ประมาณ ต่ำกว่า6มิลแต่ตรงนี้ประมาณ6มิลอะไรอย่างเงี้ย ก็ จากข้อมูลที่ได้มาก็คือดาบประเภทนี้ ทำโดยกองช่างหลวงนะ กองช่างหลวงนะ แล้วก็มันก็จะไปพบเจอ ในหัวเมืองจังหวัดที่เขามี คลังสรรพาวุธมาก่อนนะท่านว่าอย่างนั้นนะแต่จังหวัดไหนไม่รู้ผมก็ลืมถามท่านแต่ว่ามันก็ได้เป็นหัวเมืองหลักอ่ะเช่นพิษโลกนครอะไรพวกเนี้ย หรือว่าเราไม่รู้นะว่าอยู่ไหนในสันนิษฐานนะ ก็เนี่ยก็ประมาณนี้นะ ส่วนที่ว่าเอ้ยทำไมบางตอนแรกผมก็โอ้โหผมก็นึกว่าเอ้ย เราคุ้นเคยกับดาบที่สันหนาๆใช่ไหม ตอนแรกผมก็นึกว่าเอ้ยมันเป็นดาบทำใหม่หรือเปล่าทำไมสันดาบางจะแข็งแรงหรือเปล่าเราความเคยชินนะแต่คุณอย่าลืมนะ ความหนาแบบเนี้ย เราจะพบเจอในดาบฝรั่งดาบญี่ปุ่นความหนาประมาณนี้นะดาบญี่ปุ่นก็ประมาณ 6-7 มิลนะแต่เขาก็แข็งแรงนะแล้วก็ ดาบในยุคแรกๆเนี่ย เขาจะใช้เหล็กใน เหล็กพื้นบ้านนะจะมีการตีทบถลุงกันในพื้นที่อยู่ แล้วก็ยุคหลังๆยุคหลังๆก็จะมี เหล็กอุตสาหกรรมซึ่งบางเล่มก็จะมีตอกโค้ดตอกอะไรด้วยนะท่านอาจารย์ท่านบอกท่านอาจารย์ท่านเคย ไปทำงานเกี่ยวกับอาวุธโบราณอยู่ใน ทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอ่ะ คือเราต้องยอมรับว่าท่านมีความรู้เรื่องนี้มากพอสมควรนะครับ แล้วถ้าคุณอยากเห็นดาบประเภทนี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ที่ผมเคยเห็นนะ ผมเคยเห็นใต้พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะที่พระราชวังนะ ที่ วัดพระแก้วอ่ะ ใต้พระที่นั่งจักรีเนี่ยจะมีดาบประเภทเนี้ย เอา เฉพาะใบมันนะแผ่เป็นใบพัดนะแผ่เป็นเหมือนใบพัดเรียงกันเลยนะ อันเนี้ยเห็นจริงๆแต่ถ้าคุณจะไปดูเมื่อก่อนนะผมมันเข้าเมื่อก่อนอะเข้าได้แต่ตอนเนี้ยหลังจาก ไม่รู้ว่าปัจจุบันยังเข้าได้ไหมแต่เข้าได้เฉพาะว่าวันธรรมดานะจันทร์ถึงศุกร์นะถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยเขาจะไม่เปิดใต้พระที่นั่งจักรีแต่ส่องได้ส่องเข้าไปได้ก็จะเห็นเป็นลูกกรงกลมๆแล้วดาบห้อยๆแล้วก็จะมีบางส่วนแผ่เป็น เหมือนหางนกยูงอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งดาบแบบเพศนี้ที่พบในภาคเอกชนเนี่ย จะไม่มีด้าม มีส่วนน้อยที่มี ที่ผมเห็นที่คนอื่นได้มานะได้มาแต่ใบจะไม่มีด้ามนะ อันนี้ไม่รู้กันตอนเขาออกมาสงสัยเขาไม่ได้เอาด้ามหรือว่ามันเป็นดาบที่ คือดาบนี้ผลิตโดยกรมช่างหลวงนะ คือ เราไม่รู้ว่าวิธีการเอาออกมายังไงแต่ถ้าเอาออกมาเฉพาะใบมันง่ายกว่าอย่างนี้ไง ของหลุดแล้วกันหลุดสมัยไหนนานแล้วนะ เป็น 10-20 ปีแล้วมั้งไม่รู้ว่ากี่ปีนะแต่นานแล้วนะจากข้อมูลนะจากข้อมูลวงในแล้วกันวงในแล้วกันแต่ใครออกมาเราไม่รู้ มันเป็น จะบอกว่าเป็นคำบอกเล่านะเราไม่รู้ที่มาที่ไปนะ แล้วก็อะไรอีก ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากดูเนี่ยที่ใต้พระที่นั่งจักรีเนี่ย ที่เอาเฉพาะใบมาแผ่เป็นหางนกยูงนะ อาจารย์ท่านก็บอกว่าจริงๆไอ้ดาบที่มันแผ่เป็นหางนกยูงนั่นน่ะ มันมีด้าม แต่ว่าคนที่เขาจัดนิทรรศการอะไรพวกนั้นน่ะเขาเคาะเอาด้ามออกเราก็ไม่รู้นะว่าเคาะด้วยเหตุผลอะไรนะแต่ว่า คือพิพิธภัณฑ์เขามีของเยอะนะเยอะมากกว่าที่เราเห็นนะแต่ด้วยเหตุผลที่โชว์ เท่านั้นน่าจะเป็นด้วยเหตุผลที่ว่าเอ้ย พิพิธภัณฑ์เขาไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ดาบนะเขาพิพิธภัณฑ์โชว์ศิลปะวัฒนธรรมของไทยทั้งหมดนะมันก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่ต้องโชว์ดาบโชว์อะไรโชว์อะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างนะการจะเอาดาบทั้งคลังมาโชว์มันก็ไม่ใช่มันก็มีบางส่วนนะ มัน หรือด้ามอาจจะชำรุดเพราะมันเป็นไม้ชำรุดตามกาลเวลา ก็เลยต้องเอามาแผ่แบบนั้นอันนี้เราก็ไม่เข้าใจอันนี้ข้อสันนิษฐานของผมเองนะที่เหตุผลที่เอาไปแผ่นะ อาจจะเป็นทำให้มันเหมือนหางนกยูงอะไรแล้วสวยดีอะไรเงี้ยหรือว่าทำเป็นให้เป็นพัดเนี่ยเฮ้ยแต่จริงๆนะถ้าทรงนี้อย่างเงี้ยงอนๆประมาณเนี้ย เวลาเอามาแผ่รวมกันมันก็จะเป็นหางนกยูงนะมันก็อาจจะสวยก็ได้นะ แต่ว่า ถือว่าเป็นดาบที่แข็งแรงนะถ้าใครมีโอกาสเจอนะก็ ของดีของ rare item ของหายากนะ ก็ ที่ผมเห็นตอนนี้ที่เห็นอยู่ในมือภาคเอกชนก็มี ยังเห็นไม่ถึง10เล่มแล้วกันนะ ยังเห็นไม่ถึง10เล่มนะสันจะบางเล่มนี้นี่น่าจะเก่ากว่าเล่มที่ผมบอกก็คือน่าจะยุคต้นกรุงอะไรเล่มนี้นะอันนี้เป็นของลูกค้าอยู่ทางภาคใต้นะเอามาประกอบส่วน การประกอบแล้วกันพูดถึงการประกอบแล้วกันเนี่ยด้ามผมก็จะถักตะกรุดนะถักตะกรุดลายตะเข้ขบฟันอันนี้ก็ชักเงาปมเชือกหน่อยนึงแล้วก็ fitting จะเป็นงานดุลลายเนาะเอาเรื่องของด้าม fitting งานดุลลาย งานดุลลายเนี่ยผมใช้ fitting ของช่างอาร์ต8ริ้วช่างอาร์ต8ริ้วนะงานแกจะเนียบนะ ก็ เท่าที่ผมเห็น fitting มานะ ด้วย องค์ประกอบโดยรวมแล้วกันทั้งราคาทั้งความสวยงาม ราคาจับต้องได้นะราคาสมเหตุสมผลความสมเหตุสมผลก็คือภาพรวมเนาะความสวยงาม มันอาจจะมีคนอื่นทำสวยกว่าหรืออันนี้ผมไม่รู้แต่ว่า ตอนนี้ ผมยกให้ช่างอาร์ตเนี่ย ตามที่ผมเห็นมานะงานดุลนะ ของภาคกลางนะ ช่างอาร์ตจะโอเคโอเคมากโอเคสุดนะคือผมไปเห็นงานเขาที่บ้านละเดี๋ยวจะไปเรียนกับเขาแต่ไม่ไหว <laughs> ทำไม่ได้นะถือว่างานโอเคนะโอเคมากถือว่าสวยมากเลยของช่างอาร์ตนะช่างอาร์ต8ริ้วนะ เขาจะเป็น เขาจบจากอะไรนะเพาะช่างมานะนี่ศิษย์เก่าเพาะช่างนะนี่เห็นไหม จะเอาแบบไหนยังไงต้องทักถามท่านดูถามสลาอาร์ตช่างอาร์ตสลาไม่ได้สลานี่เรียกช่างทางเหนือแต่ช่างอาร์ตเนี่ยเป็นช่างภาคกลางนะ นี่ มีหมดเลยทั้ง fitting ของดาบ ไทยอย่างญี่ปุ่นจะสั่งเขาก็ได้นะส่วนราคาก็ทักไปติดต่อกันเองหรือใครอยากรู้ว่าช่างอาร์ตเป็นใคร ก็ทักมาถามผม หรือว่าจะสั่งผ่านผมก็ได้เดี๋ยวผมประสานงานให้แต่ก็มีค่าดำเนินการนะ ไม่ว่ากันนะอันนี้ก็รมดำแล้วก็ขัดบางส่วนนะขัดบางส่วนให้เงาขึ้นมานะครับ เนาะอันโดยที่ลูกอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าเป็นคนทางใต้นะเราก็เลยทำไอ้ตัวเนี้ยผมขอเรียกกระบังแล้วกันนะไอ้ชื่อจริงๆเราไม่รู้นะขอเรียกกระบังทำเป็นแบบทางใต้แล้วกันเนี่ยอันเนี้ยจุดนี้นะ โอเคนะ นี่ สวยเป็นดาบที่สวยมาก ผมยังไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของนะเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้แค่จับได้แค่ประกอบ นะตอนแรกตกใจได้ประกอบเล่มแรกนะ ประกอบเล่มแรกว่าเอ้ยทำไมดาบมันบางจังเลยดูมันไม่ค่อยแข็งแรงก้องแก๊งแต่มันเป็นดาบที่มีคุณสมบัติเป็นสปริง บางส่วนเป็นเหล็กสมัยใหม่เหล็กอุตสาหกรรมนะ อุตสาหกรรมก็คือสมัยร.5 ร.3 ร.4นี่ คือวิวัฒนาการเรื่องเหล็กตาม ต่างประเทศอะ ตามยุโรปอะเขามีมาก่อนเรานะ เรายังถลุงเหล็กกันอยู่ต้นกรุงเรายังใช้ดาบรบกันอยู่แต่เมืองนอกเขามีรถไฟใต้ดินกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละเขามีตึกทำด้วยเหล็กกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ สมัยร.5อะไรอย่างเงี้ยหรือสมัยต้นกรุงเนี้ยเขาวิวัฒนาการเขาสูงกว่าเรา เรือกลไฟอะไรพวกเนี้ย นั่นแหละเราจึง ยอมรับว่าคุณภาพเหล็ก อุตสาหกรรมเนี่ยมันจะคุณภาพสูงกว่าเหล็กพื้นบ้านแล้วกันเนาะ แต่ที่เด็กพื้นบ้านคุณค่าอยู่ที่ ประวัติศาสตร์อยู่ที่สตอรี่ของเหล็กนะคุณค่ามันต่างกันนะใช่ไหม แล้ว น่าเสียดายที่ดาบไทยเราไม่ได้เป็นดาบที่ ยังไงอะ ที่ คนในโลกเขาเล่นกันเป็นสากลเนาะอาจจะเพราะว่าเอ้ย ยุคที่ เทคโนโลยีของดาบเราอะอยุธยาเนี่ยถึงจุดสูงสุดเนี่ย มันหายไปกับการ สงครามสมัยเสียกรุง มันก็เลยไม่มี อย่างสมมุติว่าเอ้ย คุณอยากได้ดาบอยุธยามาทดสอบเปรียบเทียบกับดาบพม่าหรือดาบญี่ปุ่นว่าอันไหนแข็งกว่ากันอะ คุณไม่สามารถทำได้เพราะมันเราไม่มีของที่ ของที่หลงเหลือตกค้างจากยุคนั้นน่ะ มันมีน้อยมากและการทดสอบมันจะต้องมาคู่กับการทำลายบางส่วนนะซึ่งบางทีมันก็ทำใจได้ยากแล้วก็เจ้าของดาบก็ เจอน้อยอยู่แล้วแล้วจะต้องเอามาทดสอบที่มันเชิงลึกกว่านั้นน่ะมันไม่เหมือนดาบญี่ปุ่นที่เขาเล่นกันเป็นสากลที่ว่าโอ้ยจะสามารถทดสอบความแข็งอะไรได้เยอะแล้วดาบพม่าอีกอะไรอย่างเงี้ย พม่ารูปแบบการเสียกรุงไม่ได้เสียเหมือนกับเสียเหมือนเรานะเสียเหมือนเราคือการเสียแบบ การเสียการรบแบบยึดครองอ่ะตีได้ได้ครองอ่ะได้ครองก็คือยึดทุกอย่างกลับไปที่ พม่าหรือไม่ก็ทำลายอาวุธเพื่อให้ ย่นระยะเวลาเพื่อให้การฟื้นตัวของกรุงศรีเนี่ยเป็นไปได้ช้าอะไรอย่างนี้ไง นั่นแหละแต่ไม่เหมือนกับดาบพม่าซึ่งมันหลงเหลืออยู่ตามต่างประเทศเยอะ ทำไมรู้ไหมว่าพม่าถูกยึดครองโดยอังกฤษแต่ว่าดาบของเขาเนี่ย มันถูกออกไปเป็นเครื่องของเครื่องประดับบารมีหรือว่าของฝากหรือว่าของสะสมอะไรเงี้ยมันก็เลยหลงเหลือแต่ของเราเนี่ยเพราะมันถูกเอาไปพม่ามันเหมือนเป็นของเชลยมันก็ต้องทำลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยสูญหายไป อย่างที่เราเจอก็คือบางส่วนเท่านั้นเอง แต่ว่าสมัยรัตนโกสินทร์ก็เจอน้อยเพราะว่ามัน ยุครัตนโกสินทร์ตั้งแต่ร.1 ร.2 ร.3ที่เขาใช้ดาบมั้งร.4อะไรก็ไม่ค่อยมีการรบอะไรโดยใช้ดาบรบครั้งสุดท้ายรบกับเชียงตุงอ่ะจากสมัยร.4มั้งใช่ไหม ก็หลังจากนั้นมาก็ไม่มีแล้วนะ มันก็เลยดาบคงอยู่ในคลังหมดนะ จะใช้ปืนเป็นส่วนใหญ่แล้วมั้งอันนี้สันนิษฐานนะใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปศึกษาประวัติศาสตร์นะผมมาพูดคร่าวๆเฉยๆนะอาจจะน่ารำคาญไปนะมาดูดาบกันต่อ ก็ประมาณนี้เนาะเล่มนี้แต่บางเล่มก็อันนี้สภาพ ดูสนิมขึ้นดำเลยนะแต่ก็ดูขลังไปนะ โอเคนะใครอยากได้ fitting แบบช่างอาร์ตก็ติดต่อไปนะ ส่วนงานฝักงานถักตะกรุดเป็นของผมนะงานประกอบเป็นของผมนะนี่ฝักลงรักชาติแดงนะ ชาติแดง นะเล่มนี้เนี่ยวิธีการล็อกเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ โดยที่ใบมันบางเนาะ ใบมันบางเท่ากับ ตรงโคนตรงกลางใบแทบจะบางเท่าๆกันอ่ะไปลดขนาดตรงปลายอ่ะมันก็เลยทำให้ล็อกฝักเคล็ดลับนะใครจะทำฝักนะถ้าใบบางคุณไม่สามารถทำให้ฝักเนี่ยหนีบโคนใบได้นะ คุณจะต้องทำแบบนี้เห็นไหม ตรงนี้มันจะสูงกว่าล็อกโดยการใช้ฝักหนีบใบดาบนะนี่พอหนีบใบดาบก็คือกดข้างใต้ลงนี่เห็นไหม กดข้างใต้ลงกดนี่นะเห็นนิ้วโป้งผมข้างล่างไหมกดแล้วก็นี่มันจะหนีบล็อกไม่ร่วงนะวิธีจะปลดออกก็คือกดข้างบนลงนะ นี่เห็นไหมดังแป๊ก นี่ไงนี่วิธีการล็อกดาบนะที่ลักษณะใบดาบบางนะ ส่วนถ้าใบดาบหนานี่ทำได้ไม่ยากนะ อันนี้ไม่ได้คิดขึ้นเองนะในดาบโบราณมีการล็อกแบบนี้นะก็คือว่า กดเพื่อปลดล็อกนะ แล้วก็ กดเพื่อล็อก กดเพื่อปลดล็อกกดเพื่อล็อก นี่นะแบบนี้นะครับ จำไว้นะครับใครจะทำฝักดาบนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปแล้วนะครับสวัสดีครับ